ครับสวัสดีชาวคนรักต้นไม้กันทุกคนครับ วันนี้อยู่กับ สวนลุงนัทกันอีกแล้วนะฮะ เราจะมาอัปเดตเจ้า โคโลคาเซียไวท์ลาวา ตอนนี้ก็ ใบใหม่ก็ กางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะเวลา กี่วันแล้วจำไม่ได้ตั้งแต่ได้มานะ ต้องกลับไปย้อนดูอีกทีความจำสั้น ก็ หน้าออกชัด ใบใหญ่ หน้าออกชัดใบใหญ่ ก็ สมบูรณ์ สภาพสมบูรณ์ลำต้น นออยู่ใต้ดิน เป็นนอไหลแทงออกมา สองนอแล้ว เอามาอัปเดตให้ดูนะครับ ครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ยัง ตั้งราคาไว้อยู่นะ แต่ราคาที่ตั้งไว้ก็ ลดหย่อนไม่ได้แล้วนะครับ ลดหย่อนไม่ได้แล้วนะลดหย่อนไม่ได้แล้วนะ ราคานี้ถือว่าถูกแล้วนะกับฟอร์ม พร้อมที่จะตั้งแม่แล้ว ฟอร์มพร้อมที่จะตั้งแม่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะ